วัดสว่างโนนคูนครับย่า
สวัสดีครับ นี่นะครับผม
วัดสว่างนูนคูนที่อำ
สว่างโนนคูน
เออชุมแพ
ยาชีก็มาร่วมทำบุญด้วยนะครับนี่นะครับยาชี
ชุมแพ จังหวัดขอนแก่น
นี่อ่าถูกต้องจ้า
มา ร่วมทำบุญติด
ก็เชิญมา
ถูกต้อง
พุ่มกฐินด้วยนะครับนี่นะครับ
ทำบุญร่วมกันนะคะเดี๋ยวย่าไปเอานี่มันมาติดก่อน
อ่า นั่นเห็นบ่ล่ะ
นะครับอ่ายาก็
เดี๋ยวเจ้าไปให้แน่
ถ้า FC ตอนนี้นะครับ มีโอกาสก็
นะครับ
นะครับ
ยาอาชีก็ไปนะนะครับ จะบอกว่าจะไปเอาเงินมาติดพุ่มกฐินนะครับ
ยูทูบเบอร์หลายๆ
นี่นะครับว่าย่าชีก็กำลังเดินเข้าบ้านไปนะครับ
ผ่านเบอร์บัญชีวัดอย่างเดียวนะ อย่าโอนให้ยูทูบเบอร์นะครับ
โอ้
ต้นที่สิบเด้
ต้องเอาเก้าอี้มาแล้วล่ะ
ไม่เป็นไร
นี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศตอนนี้ในระหว่างที่รอย่าอาชีพนะครับนะนำเงินมาติดพุ่มกฐินนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ มียูทูบเบอร์หลายๆช่องหลาย ๆ ช่องนะครับนะได้นำเงินมาติดพุ่มกฐินแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโอสตอรี่ด้วยนะครับนี่นะครับเนี่ยครับโอสตอรี่ก็นำเงินมาติดพุ่มกฐินแล้วนะครับผม
ตำบลวังหินลาดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับเนาะ ขอบคุณครับ ในช่วงท้ายคลิปนะครับ
ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ
นะครับ
ที่มาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนี่นะครับ
ร่วมสมทบ
ผม
นะครับทำบุญต่อยอดองค์กฐิน
อ้าวย่าชิมาแล้วนะครับย่าชิ
กฐินสามัคคีนะครับ
ย่าชิก็มาแล้วนะ มาครับ ผมเนี่ยย่าชิมาแล้วนะครับ
ตามบัญชีวัดเลขที่หกสี่เจ็ดสองหกหนึ่งสี่สามเก้าสองธนาคาร
สาธุ
ไทยพาณิชย์พระปิโยรสศรีโยหะนะครับ
ต่อยอด ระบบบัตรโลกต้นกระถินร้อยหนึ่ง
ครับ
นะครับยาชีก็มาทำบุญด้วยนะครับนี่นะครับ
สอง
ผมสาธุอนุโมทนาด้วยนะครับนี่นะครับผม
ว้า
นี่ครับ
ยางมามีเงินสองหมื่นเอาติดต้นให้นะ
นี่ครับโอ
เอาเอามา
้
ติดสองหมื่น
เขาเจ้าให้เงินสองหมื่นนึง
ก็พี่พิชิตก็มาด้วยนะครับพิชิตก็จะ
ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ต่อไปก็เป็นพิชิตด้วยนะครับนี่นะครับผม
โอ้อนุโมทนาสาธุครับ
อ่า
ถ้าคอยติดยอดนี่ก็ต้องใส่เท่าไหร่หนึ่ง
อนุโมทนาด้วยนะครับ
ขอให้คนรักคนหลงครับ
คอยสิคอยอยากได้ยอดคอยต้องใส่เท่าไหร่หนึ่ง
ยอดทั้งเส้นมาสิ
เออยอดไปไป
จัดไปจัดไป เอาหนึ่งร้อยล้านติดเลย
เดี๋ยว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 เอานั่นมาตั้งหากถ้าคอยอยากติดไปคอยสิใส่เท่าไหร่คอยสิเรียนน้ำมู
อ๋อแล้วแต่ลูกพี่ตัว
สักสี่ห้าห้าพันก็พอครับพี่ชิด
นะครับพิชิตก็มา
ให้ขึ้นยอดสุดเลย
ให้ขึ้นยอดที่สาหาพัน
พุ่นอะไรยอดประขามพุ่นนะ
<laughs> ยอดมะขามเลยนะครับ
ขึ้นสูงโลด
โอ้ย
สาธุครับสาธุนะครับ อนุโมทนาบุญทุกท่าน
ดูนะครับ
เดี๋ยว
นี่ครับนี่ครับ
แต่ราคาคอมเฮาเฮาจะได้ว้า
โอ้
จะได้ติดยอดไหม
ค่าคอมวันที่หกไหม
โว้ย มันจะได้ติดยอดน้ำเบิดบ่
โอ้
ค่าคอมมันที่หกแหม
ย ผม
แม่
ต้องจ่ายก่อนเด้ครับ
ฝาก
ผมกับบ่ได้ว่างอยู่เด้ครับ
ผมผมก็สิริกิ่งไปคือเก่าอ่ะครับผม
ผมสิล่าแล้วกกกอกกันเด้นี่นะ
จะไปใส่ครับ
จะไปไหนครับ
ฮะ
จะไปไหน
จะไปอยู่ไส
จากแล้วเห็นผู้นั้นล่าผู้นี้ล่าผมก็สิล่าน้ำตัว
อ๋อ อ๋อเมื่อเช้าลืมไปว่าเมื่อเช้าแม่สมอนแกก็ลา
ให้อยู่แน่ให้อยู่แน่
เออ
โอ้ยไผกับทีล่าเนาะ
เออเมื่อเช้าแม่สมอนกับพี่เสือก็ลาไปแล้ว
แล้วผมจะอยู่กับใคร
คอนเทนต์ลาแล้วกกอกกันสิใส่น้ำมูนั่น้ตัว
โอ ย
เท่ากันสิบ่ได้ใส่แต่กันนี้
อ่า
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับอ่านะครับกฐินกองที่สิบนะครับมี
ขอใส่นะไม่เด้อสนะ
FC ดูนะครับ สายยูทูบเบอร์และอ่าบ้านกกอกนะครับ ที่วัดสว่างโนนคูนนะครับตำบลวังหินลาดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับ ไปทอดวันที่ 7 พฤศจิกายนนี้นะครับนี่นะครับอ่าไปทอดวันที่ 7 นะครับ FC ท่านใดนะครับที่ต้องการนะครับจะทำบุญโดยการโอนเข้าบัญชีนะครับ ก็โอนเข้าไปได้เลยนะครับ ที่หมายเลขบัญชี 647 261 4392 นะครับ ทวนนะครับอ่าหมายเลขบัญชีนะครับ 647 261 4392 นะครับอ่าพระบิโยรสนะครับศรีโยหะนะครับ เจ้าอาวาสนะครับธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ
ไทยพาณิชย์นะครับไทย ไทยพาณิชย์เนาะ
นี่นะครับผม
หกสี่เจ็ดสองหกหนึ่ง
ยี่สิบล้านบาท
เนี่ยครับแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ FC นะครับแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับว่า
สี่สามเก้าสองนะ
เอาก็มาถอดช่วงเปิดเลยครับข้อมูลนี่นะ
เอ่อ FC ท่านใดที่ต้องการทำบุญนะครับ ก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับนี่นะครับก็เป็น
ห่วยช่วงครับก็สุดยอดไหม
ไหนก็ได้
อ่านี่ลุงวางลุงวาง
ฮะฮะ
ครับอ้าวอ้าวเดี๋ยวก็
เอียก่อน
เอาเบิร์ดเลยมา
ต่อยอดต้นกระถินก่อน
โอ้ยบ่ค่อยได้ยินหู
นี่นะครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับ
เพราะว่า เพราะว่าของเดือนที่แล้วเบิดเลย
แล้วทอดวัดไหนครับจะทำบุญได้แบบไหนช่องทางอะไรนะครับ
สามหมื่นกว่าบาท สามหมื่นกว่าบาท สามหมื่นกว่าบาทเบิด
ก็โอนตังกันตัว
แต่มื้อนี้ของที่พี่ไปกินกับ
อ่า
นี่นะครับนี่นะครับ ลุงวางก็มาทำบุญด้วยนะ
โอนบัญชีครอบครัว
ครับสวัสดี
ครับนี่
บัญชี
ครับ
ครับผม
เป๋าตังมีคนละครึ่งเนาะเราก็จะโอนตังกันเนาะ
นี่ครับเป็นก็บรรยากาศตอนนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
นี่เด้กฐินนะครับ
ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับ
เนี่ยโอนเข้าบัญชีวัดนะครับไม่ใช่บัญชี อันนี้ส่วนตัวเลยบัญชีนี้เขาก็จะมีกรรมการอยู่สองสามคนใช่ไหมฮะนี่ฮะ
เดี๋ยวจะไปอ่านป้ายดูก่อนนะครับ
หกสี่เจ็ด
นี่
ตอนนี้ก็ยัง
สองหก
ไม่ได้อ่านแน่ชัด
หนึ่งสี่สามเก้าสองแคปหน้าจอเด้อพระปิโย
นี่นะครับอ่านี่นะครับหมายเลขบัญชีนะครับทวนนะครับที่ FC ท่านใดที่ต้องการทำบุญนะครับ
รถ สีโยหะนะครับ
หมายเลขบัญชี
SCB เด้อ SCB ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ
ไหนหมายเลขบัญชี
หกสี่เจ็ด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแคปหน้า
โน่นหมายเลขบัญชีอยู่ข้างล่าง
หกสี่เจ็ด
จอ
อ๋อข้างล่างนี้บอก
สองหกหนึ่งสี่สามเก้าสองนะครับ
ครับนี่นะครับ FC นะครับก็ดูป้ายก่อนนะครับ
หก สี่เจ็ดสองหกหนึ่งสี่สามเก้า
ดูป้ายก่อน
อ๋อนี่นะคะ
สองนะครับ ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ
โอ้
บัญชีนะคะ
ผม
ร่วม
นี่นะครับก็ FC ท่านใดนะครับ ที่ต้องการทำบุญเอ่อโดยการผ่านบัญชีนะครับก็ส่งเข้ามาได้เลยนะครับ
ทุน
ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีนะครับ นี่นะครับผม
ครับแล้วก็กฐินสามัคคีนะครับ สายยูทูบเบอร์นะครับ
ถึงสามะคี
บ้านกกอกนะครับ
นี่นะครับ นี่ก็คือกองกฐินกองที่สิบนะครับ นี่นะครับผม
ผลิตจากสมุนไพรขวดละสามร้อยบาท สอบถามตามเบอร์โทรที่ปักหมุดได้เลยนะครับ
นี่ครับ
คุณรัชนีหัวใจของคุณก้อยกินเที่ยวนะครับ ก็ส่งกำลังใจมาขอบคุณครับ
คลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ